พระครูโสภิตญาณประยุตเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับวันนี้ก็ดำเนินการ การสร้างเพิ่มเติมศาลาเนาะอาจารย์เนาะ ศาลาการเปรียญวัดชัยมงคลหรือว่าสำนักสงฆ์ชัยมงคลนะครับหมู่สิบห้าตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับช่างครับตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนไหนครับเนี่ย
ขึ้นโครงหลังคาครับ
มุงหลังคา อันนี้ อันนี้ ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวถามช่างกัน ประมาณเราทำถึงขั้นตอนมุงหลังคาจนเสร็จเลยใช่ไหม
ยังยังแค่โครงหลังคาก่อน
โครงหลังคาก่อนอันนี้ ก็เราทำสัญญาว่าจ้าง
ทำสัญญาว่าจ้าง
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับหลังคาตอนนี้
ผมเหมาค่าแรง
เอาค่าแรงอย่างเดียว
ค่าแรงอย่างเดียวเพราะว่าเจ้าของเขาไอ้ผู้ใหญ่เขาหาซื้อเล็กเอง
อ๋อผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านหาซื้อเหล็กเอง
ใช่
นี่เหมาเท่าไหร่เนี่ยประมาณ
ค่าแรงสองแสนห้า
สองแสนห้าเนาะ
ครับคือเผาพร้อม
ผม ครับมุงหลังคานี่
หมุงหลังคายังไม่เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวเป็นเป็นโครงก่อน
ครับ ใช่ต้องดูเงินก่อน
นี่ก็ถ้าอยากทำบุญนะครับมาร่วม สร้างศาลาการเปรียญขนาดใหญ่เลยนะครับวัดสำนักสงฆ์ชัยมงคลนะครับในความดูแลของพระเดชพระคุณ พระครูโสภิตญาณประยุตเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดป่าสูงเนินนะครับที่ท่านดูแลนะครับเป็นวัดสาขาหนึ่งของวัดป่าสูงเนินนะครับก็ มาช่วยกันทำบุญนะครับตอนนี้ชัยมงคลกำลังก่อสร้างเลยนะครับก็ช่างช่างในจากบ้านเมืองเก่าเนาะ
ใช่ครับ
ช่างก็รับค่าแรงนะครับเหมาเราทำอย่างถูกต้องนะครับเราทำสัญญานะครับเพื่อให้ได้ตรวจสอบได้นะครับของวัดป่าสูงเนินนี่เราทำช่วยวัดชัยมงคลนะครับขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกันสร้างศาลาการเปรียญวัดชัยมงคลนะครับหรือว่าสำนักสงฆ์ชัยมงคล หมู่สิบห้าตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาในความดูแลนะครับของวัดป่าสูงเนินนะครับวันนี้วันที่วันที่สิบสาม วันที่สิบสามธันวาคมนะครับเริ่ม การจ้างงานนะครับทำสัญญานะครับ ก็มาดูนะครับความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมุงหลังคาแล้วนะครับ พระครูโสภิตญาณประยุตเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับก็กำลังตรวจดูนะครับว่า เรา จะทำให้เป็นวัดนะครับพี่น้องหมู่สิบห้าชัยมงคลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นศาลาการเปรียญนะครับแล้วก็จะทำเมรุทำอะไรต่อไปนะครับขยายเป็นวัดนะครับเพื่อให้ชาวชัยมงคลนะครับได้มาใช้สถานที่นะครับในการบำเพ็ญกุศลนะครับ ต่อไปในอนาคตภาคหน้านะครับก็มาช่วยกันนะครับพี่น้อง หมู่สิบห้าชัยมงคลพี่บริษัทซีเกตใกล้เคียงนะครับมาช่วยกันทำบุญนะครับต่อเติมให้เป็นศาลาการเปรียญให้แล้วเสร็จนะครับแล้วเราก็จะขยายเป็นวัดต่อไปนะครับ การเผาศพการทำบุญบวชนาคต่างๆก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับนี่เราก็เริ่ม ต้นนะครับวันนี้หลังจากโควิด สิบเก้า นะครับที่บรรเบาเบาบางลง ก็เริ่มทำการต่อเติมศาลาการเปรียญสำนักสงฆ์ชัยมงคลให้แล้วเสร็จนะครับ